นี่ค่ะคุณแม่กบค่ะสำหรับทุกคนที่อยากเห็นแม่มากๆ สวยมากค่ะแม่กบ ทุกคนบอกแม่สวยมาก Come say hi.
ฮัลโหล สวัสดีครับ จะให้ดูกระเป๋าคุณพ่อครับ
กรี๊ดทุกคน
อ่ะเดี๋ยว นี่กระเป๋าทำงานของคุณพ่อครับ ต้องให้ลูกไปทำงานทุกวัน แต่ดูครับนี่ เกิดอะไรขึ้นนะดาบอกพี่ๆเลยครับ
หนูเอาให้พ่อค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะคุณแม่กบค่ะสำหรับทุกคนที่อยากเห็นแม่มากๆแล้วแม่จะหวีทำไมอ่ะมันก็ไม่ม้วนแล้วอ่ะ
ก็ใช่แล้วก็แม่บอกให้หนูไปม้วนหนูก็ไม่ม้วนเอง
อืม แล้วหนูไลฟ์อยู่ไง
นัดเรานัดไว้เที่ยงครึ่งลูกเราต้องออกแล้วนะคะ
อ๋อแป๊บนึง <laughs> สวยมากค่ะแม่กบทุกคนบอกแม่สวยมาก แม่หนูสวยอยู่แล้วล่ะค่ะ
น้องโดนเรียกค่ะ
ผมเป็นสาวแล้วใช่ค่ะ ตอนนี้หนูอายุสิบสองแล้วนะคะจะสิบสามแล้วค่ะ
จะสิบสามแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ต้องมานั่งหวีผมให้อยู่เลย อ่ะ ลูกเราต้องออกแล้ว
แม่
แป๊บนึงเอาพ่อมา
ค่ะ
พ่อ พ่อ come say hi to my live หนูไลฟ์สดอยู่ Come say hi.
ฮัลโหล สวัสดีครับ
หนึ่งหมื่นคนดู
Okay. So you like for what?
นาดาอันเดียว
For for makeup?
Yes มีคนอยากดูไง
Oh, come on. จะให้ดูกระเป๋าคุณพ่อครับ
กรี๊ดทุกคน
อ่ะเดี๋ยว นี่กระเป๋าทำงานของคุณพ่อครับ ต้องให้ลูกไปทำงานทุกวัน แต่ดูครับนี่ เกิดอะไรขึ้นนะดาบอกพี่ๆเลยครับ
หนูเอาให้พ่อค่ะ
<laughs> แล้วบังคับด้วยใช่ไหมให้พ่อใส่ไปไปทำงานทุกวันใช่ไหม
น่ารักอ่ะ ก็พ่อจะได้คิดถึงหนูไง
อืม เนี่ยครับต้องชี้อยู่ไปทำงานทุกวันครับ
คุณพ่อหล่อมากค่ะมีคนบอก
ไม่แต่ว่าเราต้องออกแล้วพี่ดา
We have to go.
อืม แป๊บหนึ่ง
ตัวเล็กลงข้างล่างแล้วค่ะ
Makeup is priority
เข้าไป ไม่ไม่อีกท่านครับยัง
หนูต้อง รีบๆหาแม่มาตามแล้ว ตัว makeup is priority นะคะทุกคน makeup มาก่อนนะคะ สายไม่เป็นไร <laughs> หลอกเล่นค่ะ หลอกเล่นค่ะ หลอกเล่นนะคะ <laughs> หนูต้องรีบแล้วใช่ค่ะ หนูรีบอยู่ค่ะ <laughs> รีบมากๆ โอเค เสร็จแล้ว คนหนูคิดว่าหนูน่าจะต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาดูวันนี้นะคะ